สวัสดีครับ อยู่กับเซลกาครับ จอห์นเดียร์อุบลครับ มื้อนี้สิมาพามาเบิ่งความแตกต่างของใบมีดรุ่นห้าสิบแรงนะครับ ระหว่างใบมีด เอส เค กับใบมีด TTFirst นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวหน้ากากสีเหลืองนี่จะเป็นใบมีดของ เอส เค SKS นะครับ ตัวฝั่งซ้ายมือจะเป็นใบมีด TTFirst นะครับ แตกต่างกันจั่งใดนะครับ ที่เบิ่งเบิ่งออกจากสายตาก็ด้วยสายตาก็มันใหญ่กว่าครับ เอส เค ใหญ่กว่า เนี่ยครับ ใหญ่กว่า เอส เค ปรับสกีได้ครับ ปรับสกีได้ มีไฟ แอล อี ดี ให้ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆคล้ายกันครับ โครงสร้างคล้ายกัน แต่ตัวนี้ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าที่ที่เฟิร์สหนักกว่าครับ เดี๋ยวพาเบิ่งด้านหลังอ่านี่ครับ คล้ายๆกัน เป็นการเดินท่อน้ำมันไฮดรอลิกครับ แล้วแต่ผู้มักครับ มักแนวใดมักใหญ่มักน้อยครับกระบอกไฮดรอลิกก็พอๆปานกันครับ ที่ดีเฟิร์สครับ กับของ เอส เค นี่ครับ แต่ เอส เค เพิ่นสิมีหน้ากากแถมมาให้เลย หน้ากากเหลืองครับ เดี๋ยวพาเบิ่งของ TTFirst เนี่ย TTFirst นี่ครับ TTFirst มาแบบนี้เลย สกีปรับบ่ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้ามักครับ แต่ว่าราคาเนี่ยของ เอส เค แพงกว่านะครับงามครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งข้างพุ่นเบิ่งการวางท่อครับ เดินท่อไฮดรอลิก คล้ายๆกันครับ คล้ายกัน คล้ายๆกันครับ สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ของใบมีด SK ห้าสิบแรงนี่แถมไฟตัวนี้นำ นะครับ ไฟสปอตไลท์ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์โทรไว้ด้านล่าง หรือผู้ใดเบิ่งบ่เป็นก็ ศูนย์แปดหนึ่งครับ ศูนย์หกแปด ศูนย์หกหนึ่งสี่นะครับเซลกาครับจอห์นเดียร์อุบลครับ ขายเบิร์ดครับข้ามจังหวัดก็ขายครับตัวนี้เป็นของสามสิบหกนะครับใบมีด SK มีไฟพร้อมครับ ตัวนี้บ่ทันได้ประกอบ ครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าผู้ใดสอบถามผู้ใดอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ